ทำการอะไรคะ
ย่างหมู
ทำการย้ายตึก ทำการย้ายตึกพักโรงแรมเดิมนั่นแหละแต่ย้ายมันอยู่อีกตึกหนึ่ง เพราะว่าจะมาดูวิว
วันนี้เราจะดูวิวทะเล
ทำไมเขาถอดรองเท้าไว้ข้างนอกอะ เปิด เปิดสิ เปิดประตู ปิดเบาๆ ว้าว ว้าว อันนี้ชั้นอะไรลูก หกเหรอ อันนี้ชั้นหกนะคะ วันก่อนเราอยู่ตรงนี้ ห้องนี้เลย ห้องนี้เลย แล้วเราก็ย้าย มาอยู่ข้างบน มาดูวิวคืนหนึ่งนะคะ โอ้โห วิวสวยนะ ตรงนี้เป็นร้าน The Sky Gallery นะ วิวสวยเนี่ย ช็อกโกแลต แฟคทอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ ไงสระว่ายน้ำ นี่ไงลูก มันมีแบบเป็น โซนเด็กก็มีนะ
แต่ว่าไม่มี
ใช่ ห้องน้ำ ห้องน้ำจะเล็กกว่า ห้องนู้น อ๋อ เขาจะอาบน้ำตรงอ่างเลย ไม่ได้แยก เหมือนตึกโน้น ห้องน้ำค่อนข้างเล็กอยู่เนาะ ก็มีเบสิกเหมือนเดิมนะคะ คล้ายๆกันกับตึก
แม่ตักข้าว
คล้ายกันกับตึกนู้น โอเค อันนี้คือห้องอาหารชาวเล
ก็มี เมื่อกี้เราสั่งหมดไปประมาณเท่าไหร่
ที่อยู่ในโรงแรมนะคะ เนี่ย มีเมนูหลายอย่างเลยนะ ราคาถูกด้วย อืม พิซซ่า ราคาถูกด้วยนะ อืม ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ส้มตำ ไม่เป็นไรหรอกมันเกินก็เดี๋ยวจ่ายสด
ไม่เกินหรอก
มีน้ำ มีน้ำด้วยนะคะ โอเค มีไอศครีมด้วย ของหวานคือไอศครีม ของหวานคือไอศครีม โอเค เดี๋ยวมาดู ว่ามันจะตรงปกไหมนะ นี่พี่เต็มสั่งอะไรลูก โซดาลิ้นจี่
อ่าไม่ใช่
เอาชิมดูสิ
น้ำขาวน้ำตาลเชื่อม
ชิมชิมเนี่ยชิม วันนี้เราไม่มาลงสระนี้นะ เพราะว่าเหนื่อยแล้วอ่ะ โอ้เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ขึ้นไปชมวิวข้างบน พักผ่อน เพราะพรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วค่ะ อาหารมาแล้วค่ะ จะมีคอหมูย่างน้องเต็มสั่ง มีตำข้าวโพดหมูยอนี่ของแม่ตองสั่ง อันนี้ผัดอะไรพ่อ คะน้าเหรอ น้ำมันหอยของพ่อจู อันนี้ต้มยำกุ้งนะคะ มากินข้าวกันนะ อร่อยมากอาหารเที่ยงเลย ฝนตกอีกแล้ว พัทยาฝนตกดีจัง แต่ก็ดีนะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนเลย นะคะ ไม่ได้ออกเที่ยวไหนเลยนะ กลัวโควิด เราอยู่แต่ในโรงแรมนะคะ แล้วโรงแรมเขาก็ มาตรการดีมาก เขาการ์ดไม่ตกนะ เขาคัดกรอง ดีมาก เดี๋ยวเย็นๆจะลงไปเล่นน้ำ คนไม่ค่อยเล่นเยอะนะคะ เย็นๆจะลงไปเล่นน้ำกันนะ
เป็นเบียร์ที่เต็มกินได้ แต่ว่าตอนกินเสร็จมันจะขมๆไปปลายลิ้นหน่อย
อยู่นี่มีกีฬาทางน้ำหลายอย่างอยู่นะคะ มีเซิร์ฟบอร์ด มี เขาเรียกอะไรนะเต็ม แม่ก็เล่นไม่เป็น
เซิร์ฟสเก็ต
คายัก มีลาพายเรือคายักด้วย แล้วก็มี อยู่นี่มีอยู่นี่มีเรือสปีดโบ๊ทข้ามไปเกาะล้าน ได้ด้วยนะคะ
เก้าร้อย
คือ ถ้าใครไม่อยากไปข้ามตรงแหลมบาลีไฮนะ ก็มาข้ามที่นี่ได้หน้าโรงแรม แล้วก็มาพักโรงแรมแล้วเขาจะมี voucher ส่วนลดให้พวกนี้ด้วยนะ เยอะอยู่ ห้าร้อยหกร้อยอะไรเงี้ย อันนี้คือเรือกำลังจะข้ามไปเกาะล้าน
แต่ทำไมรู้สึกเขาอยู่กับตัว
นี่ไงพ่อ เนี่ยมันเรือนะมันจะมีเรือใหญ่กับเรือสปีด เขาเรียกอะไรวะ เฟอร์รี่เนาะ เรือเฟอร์รี่เนาะ อ่ะอันนี้คือเรือใหญ่ นั่งไปประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหม ถึงไหม ไม่เคยไปเหมือนกัน เดี๋ยวเอาไว้โควิด ซามากๆ แล้วเราถึงจะ ลอง นั่งเรือข้ามไปดูเนาะ วันนี้วันที่สี่แล้วนะคะที่มาเที่ยว ก็ยังอยู่โรงแรมเดิมไม่ได้ออกไปไหนเลย แต่เปลี่ยนห้องมาอยู่ห้องซีวิว เดี๋ยวจะมา รีวิวโรงแรมให้ฟังว่า โรงแรมอ่ะ คือบริการ เขามาหรือยัง เขาเตียงมาให้ยัง แป๊บนึง เดี๋ยวมารีวิวต่อ
เดี๋ยวจะไป
เมื่อกี้แม่บ้านเอาเตียงเสริมมาให้ <laughs> ก็เลยไม่กล้ารีวิว อ่ะว่ามารีวิวช่วยหน่อย
โอ้มา
เป็นยังไงบ้างโรงแรมเนี้ย
ก็โอเคนะ เพียงแต่ว่า
ไม่ว่าพนักงานเขาน่ารักดีอ่ะ
ยัง พนักงานเขาเรียบร้อย
พนักงานเขาน่ารักมากสุภาพทุกคนก็เคลมได้ดีมากแบบ
สุภาพ
เหมือนประมาณว่า เหมือนลูกค้าเดินอย่างเงี้ยเขาจะหลบเนาะ
อืม
เขาทำอะไรอยู่เงี้ยเขาจะหลบให้เลย
สิบ
เขาจะหลบห่างให้เลย
คะแนนเต็มสิบให้เก้า
พนักงานชอบประทับใจพนักงานที่นี่มาก อืม เรื่องความสะอาดก็โอเค โอเคอยู่นะความสะอาด อาหารเช้าก็
ก็ไม่ซ้ำนะ
ก็พอดีพอดีเนาะ
อืม
ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ไม่ได้น้อย พอดีพอดี อืม แล้วก็ เอ่อ อะไรอีกอะ ที่จอดรถ ดูรีวิวทีแรกเหมือนจะไม่มีที่จอดรถนะคะ แต่ว่าก็ ก็มีพอสมควรอยู่นะ
เยอะในตึก
มันมี มันมีใต้ตึก
ข้างหลัง
มันมีด้านหลัง
อืม
แล้วก็มีรอบๆ แล้วร้านอาหารที่อยู่ข้างๆเขาก็มีที่จอดรถของร้านเขาอยู่แล้ว ในแต่ละที่ละที่นะ มาที่แรกกังวลเรื่องจอดรถมากเลย เหมือนจะไม่มีที่จอดรถแต่ว่ามี แล้วก็ด้านหน้าโรงแรมก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะอยู่มีเซเว่น แฟมิลี่มาร์ท มีร้านอาหาร อยากบอกร้านว่าร้านอาหารด้านโซนด้านหน้าโรงแรมนี่ถูกนะ ถือว่าถูกเลยแบบอาหารจานเดียวอย่างเงี้ยราคาปกติเลยห้าสิบหกสิบอะไรอย่างเงี้ย ยำสี่สิบห้าสิบมีส้มตำ มีอะไรอย่างเงี้ย พื้นๆเลย แต่ร้านอาหารฝั่งโรงแรมเนี่ยก็คือแบบมันพรีเมียมอยู่แล้ว มันก็จะมีร้าน The Sky Gallery Chocolate Factory อะไรนะ
ชิมดู
Forest by the Sky ร้านนี้เป็นของโรงแรม แล้วก็มี Tree Mermaid โอเค แล้วก็มีร้านชาวเลของโรงแรม เราเราได้ไปลองกินดูแล้วหนึ่ง The Sky Gallery บรรยากาศดีมาก ราคาอาหารก็ ถือว่ากลาง กลางๆขึ้นไปเนาะ อืม พอรับได้อยู่กลางๆขึ้นไป แต่อาหารมาเสิร์ฟก็ไม่ใช่เซตใหญ่นะคะ เป็นเซตแบบ คือเซตจานหนึ่งนะเหมาะกินประมาณไม่เกินสี่คนน่ะ เออ สามคนอย่างเงี้ย เออ
แต่บ้านเราน่ะ
จานหนึ่งอ่ะ
สามหรือไม่ก็สอง
ใช่ แต่เรามา มากันหลายคนไง ก็สั่งไปเยอะก็รสชาตินะ แม่ว่าอาหารไทย อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ มันออกรสรสจัดแบบมันไม่กลมกล่อมอ่ะ แต่เขาแต่อาหารฝรั่งเขานี่โอเคเลย เยี่ยมเลยพวกสปาเกตตี้พาสต้าพวกสเต็กน้องเต็มชอบอะไรนะ
ไอ
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ใช่ไหมลูก เบอร์เกอร์อย่างเงี้ยอร่อยเลยนะ The Sky Gallery เพลงก็เพราะ คือในในบรรดาสี่ร้านเนี่ย ถ้ามีเด็กมาด้วยนี่แนะนำ The Sky Gallery เพราะว่ามีที่ให้วิ่งเล่นเยอะ มันมีส่วนของโรงแรมด้วยติดโรงแรม มีที่คือเรามีหลานเล็กไง มีที่ให้เขาวิ่งเล่น
แต่ถ้ามากับคนแก่นะจะนั่งติดลำโพงนะบอกเขาด้วย
ใช่ ถ้ามากับคนแก่ก็คืออย่านั่งติดตรงที่เขาร้องเพลงอ่ะมันมี
ผู้สูงอายุหน่อย
stage อ่ะ เพราะว่าเสียงจะจะดังนิดนึง อืม แต่ว่าเออ
ไม่นิดไม่นิด
มันมีมันมีอีกอย่างหนึ่งคือ การจองโต๊ะอ่ะ ต้องจ่ายตังค์นะ คือเขาบังคับ บังคับเลย มันจะมีโซนติดวิว ติดวิวเลยนะ คือแบบสามพันนะจ๊ะ ทอนเป็นเงินไม่ได้ จองไปแล้วต้องกินให้ ให้ครบสามพันนะถึงจะคุ้มนะเอาง่ายๆเออ โซนโซนเข้ามาข้างในหน่อยก็พันห้า อ่าอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าไม่จองเลยเข้ามา walk in เข้ามาเลยก็ได้ แต่ถ้าลูกค้าเยอะก็คือต้องรอต่อคิวกันหน้าร้าน แต่เมื่อวานนี่ถือว่าไม่ได้ต่อเนาะ
ไม่ได้ต่อ
มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ใช่เมื่อวานสิวันก่อน
ถ้ามาเป็นกลุ่ม
มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้ามาเป็นกลุ่มใหญ่ๆก็จองก็ดี เพราะยังไงเราก็กินถึงอยู่แล้ว
อืม
อืม อย่างเรากินวันนั้นก็ <laughs> สามพันกว่า <laughs> เออ ก็ประมาณนี้แหละ
ดีที่มีเจ้ามือเลี้ยง
ใช่ <laughs>
ต้องขอบคุณคุณยาย
ใคร เหรอ <laughs> ขอบคุณนะคะ <laughs>
เออถ้าคุณยายว่า
คุณย่าคุณย่า คุณย่า
ต้องขอบคุณคุณยาย
ใช่
คุณใจน้องเต้าคุณย่า
และทีนี้ต่อมาเมื่อคืนนี้เราเราลองไปร้าน
เต็ม
Chocolate Factory มา เข้าไปข้างในมันก็จะมี shop ช็อกโกแลตเยอะแยะ มากมาย ราคาก็พรีเมียมอ่ะ มันก็แพงอยู่แบบสี่ห้าชิ้นอย่างเงี้ยก็ร้อยกว่าอะไรเงี้ย
สองชิ้นห้าสิบบาท
อืม ใช่ ทีนี้มันมันก็มีโปรโมชั่นด้วยนะ ซึ่งเป็นโปรโมชั่นที่เราเข้าใจผิด <laughs> คือใช้บัตร Blue Card ถ้าซื้อครบสามร้อย อันนี้เฉพาะแบบใน shop นะที่เป็นช็อกโกแลต ซื้อครบสามร้อย เราเข้าใจว่าเขาลดให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> แต่ที่ไหนได้เขาลดให้แค่ห้าสิบบาท แต่ก็เออโอเคอยู่ เออ ก็ยังดี ก็เลย แล้วก็ไปนั่งกินข้าวเย็นกันในร้าน
ข้าวเย็นผิดหวังอยู่
ข้าวเย็นนี่ค่อนข้างผิดหวังอยู่ มันเราสั่งพิซซ่า ถามว่าอร่อยไหม ก็อร่อยอยู่
ใช่ก็อร่อยอยู่
ก็กลางๆก็ธรรมดา
อืมราคาแต่ราคาก็ค่อนข้างจะจะสูงนิดนึง มัน
แต่
มันก็เป็นร้านพรีเมียมอะเนาะ
ราคาน่าสนใจ
เราก็เข้าใจอยู่เออมันติดทะเล
แต่เนื้อย่างออสเตรเลีย
แล้วก็มีเนื้อย่าง สเต็กเนื้อย่างออสเตรเลีย น้องเต็มอยากกินก็
อืม
ค่อนข้างแพง
เหมือนเนื้อย่างจิ้มแจ่วอยู่บ้าน
แพงอยู่ค่ะ แต่ก็อร่อยอยู่เนาะเต็มเนาะ
ใช่เราอยู่แต่ว่า
ใช่ แต่ว่า
ติดตรงเนื้อมันเหนียวอ่ะ
แต่ว่าอะไรนะ ซอสเขานะมันคือแบบน้ำจิ้มแจ่วบ้านเราเลย <laughs> เออ
ใช่
อันนั้นอร่อยอยู่ปลาหมึก
แล้วก็สั่งปลาหมึกทอดกระเทียมทอดพริกกระเทียม
ใช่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 
อันนี้อร่อย อันนี้อันนี้ไม่ค่อยแพงมากด้วยเนาะสองร้อยเนาะ
เดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวไปทำกินด้วย
อืม แต่ทีนี้พอพอแบบว่า เออ จะบอกว่าเขามี service charge ด้วยนะจ๊ะสิบเปอร์เซ็นต์อ่า กินไปแบบ เนี่ยสมมติพันห้าเงี้ยก็ร้อยห้าสิบอย่างเงี้ย เออ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็แล้วเราก็เดินร้านเดอะสกาย เอ้ย Forest in the Sky เราไม่ได้แวะลงไปนะคะ เราเลยไป Three Mermaid Three Mermaid นี่แบบเมื่อวานคนแน่นนะ ในห้องนะ indoor นะ แน่นเลย แล้วก็เพราะว่าฝนมันตก เขามานั่ง The Sky ไม่ได้เขาเลยไป Three Mermaid กัน แต่ว่าที่เป็นรูปนางเงือกนางเงือกอะ รูปปั้นนางเงือกอะ ที่ mermaid อะ คือเราเข้าไปถ่ายรูปได้เลย เออ ทีแรกแม่คิดว่าเขาต้องแบบว่า เออ ต้องไปทานอาหารในนั้นถึงจะเข้าไปถ่ายรูปได้ แต่ว่านี่ไม่เลยค่ะ มันอยู่ติดประตูเลย คือเข้าไป เข้าไปถ่ายรูปแล้วก็เดินออกมาเลยค่ะ ก็แต่ว่ามาคราวหลังอาจจะไปกินนะพ่อเนาะ ที่ Mermaid เนาะ อาจจะไปกินลองดูอยู่ ที่ Mermaid นะสวยนะคะ เป็นร้านใหม่ที่สุดในบรรดานี้แหละ คิดว่านะ มันจะมีที่นั่งรังนก มีอะไรเงี้ย แต่พอดีว่าฝนมันตกเราก็เลยไม่ได้เดินไปถ่ายเท่าไหร่นะคะ
ถ้ามารอบหน้าน่าจะมาตึกแกรน ทางนี้ไม่ไป
หรอ แต่แม่ว่าห้องห้องนอนฝั่งนู้นดีนะ ห้องน้ำก็ดี ห้องนี้ก็ดีอยู่แต่มันเล็กกว่า โอเค ก็มีแค่นี้แหละเนาะ รีวิวเนาะพ่อเนาะ
อืม
เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปไหน ก็ติดตามหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกนะ บ๊ายบาย